กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 225 ได้จัดกิจกรรมวันครบรอบ 1 ปี สนามยิงปืนหนุดตะแสง เมื่อ 23 กรกฎาคม 2559 โดยพันตำรวจตรีภาสกร หนุดตะแสง ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 225 และข้าราชการตำรวจทุกนายครับ ในช่วงเช้า ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ นอกจากนี้ยังเชิญหน่วยงานและชมรมยิงปืนต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมด้วยครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากหน่วยงาน เทศบาลเมืองเดชและชมรมยิงปืนจากจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม และจากประเทศลาว สปป.ลาวนะครับ มาร่วมกิจกรรมและร่วมทำการแข่งขันด้วยครับ นอกจากนี้เรายังมีแพตตี้สาวสวยคอยขายเป้าและกระสุนด้วยนะครับ มีจำหน่ายกระสุนปืนพร้อมเป้าไว้บริการด้วยนะ
พร้อม
การแข่งขันแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ มีรางวัลให้กับผู้เข้าทำการแข่งขันด้วยครับ หลังจากกิจกรรมทางศาสนาเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีการทำการแข่งขันยิงปืนสั้นในระยะ 10 เมตรมือใหม่ ระยะ 10 เมตรมือทั่วไป และระยะ 15 เมตรมือทั่วไปครับ
เหลือเวลา1 นาที ขุนเขาทะมึนใหญ่ในไพรพฤกษ์ตชด.สำนึกในหน้าที่ ยำตระเวนทั่วไปในพงที
เหลือ30 วินาที
ทั้งกลางวันและราตรีป้องกันแดนไทย
ที่สองมันนิ่งด้วย เวลามันเหลือเยอะ เขาจะบอกแล้ว
วันนี้เรามีสุภาพสตรี มาเข้าร่วมทำการแข่งขันด้วยครับ
นาทีแนวยิงซ้ายขวาพร้อม เริ่ม
จากลูกเมียใจมองมนทนกล้ำกลืน เหนือ เกียรติวินัยให้ก้องระบือ
ดูผลงานของเธอ
เหลือเวลา1 นาที แนวยิงวางปืน เช็คเป้า
หลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับเราก็มีงานพบปะสังสรรค์ ได้มีการมอบของขวัญครบรอบวันเกิดสนามยิงปืนหนุดตะแสงด้วยนะครับ ผู้บังคับกองร้อยมอบรางวัลการแข่งขันให้กับผู้ชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนระยะ 10 เมตร ประเภทมือใหม่ ท่านพันตำรวจโทสุนิชาญ พงษ์พลดอน ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 224 ได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรม และเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศยิงปืน ระยะ 10 เมตร ประเภทมือทั่วไปครับ ท่านสุริยาจันทศรีปลัดเทศมนตรีเมืองเดช ได้ให้เกียรติมาร่วมงานและมอบรางวัลชนะเลิศยิงปืนระยะ 15 เมตร ประเภทมือทั่วไปด้วยครับ
จะรักษา อธิปไตยไว้คู่ฟ้าดิน ชาติศาสนามหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ ตชด.เทิดทูนเหนือ